ไม่ดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพูดง่ายว่า หนึ่งต้องคำนวณไว้ก่อนว่าทรงที่จะตัดมันต้องได้ สองมัดผมดีๆแล้วจากนั้นเนี่ยคือตัดพยายามอย่าให้ยางหลุด ถ้ายางหลุดเมื่อไหร่แล้วจบเหเมื่อนั้น นะ
ผมผมนี่เอาไปขายใช่ไหมคะ
เขาจะเอาไปขาย
โอ้ย
นะ อ่าโอเค
สวยมากเลยอ่ะเท่าไหร่คะขายยังไง
ทีนี้ตรงเนี้ย
ขายพันห้าเองอ่ะ
ตรงเนี้ย
โอ้
มียางอีกไหมเนี่ย
มีหนูหนูเอามานะ
ขอแม่บ้านขอยางหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวปมหลุดต้องมัดให้แน่นๆจริงๆแล้วเดี๋ยวต่อไปจะแต่งทรงนี้เอาข้างหน้าลงเลยจ้ะแต่งทรงนี้ให้มันเป็นทรงแล้ว
พันห้าอือหือ
เสียดายไหมอ่ะ
อ่าเพาะไว้ก่อนเพาะไว้ก่อนเพาะเพาะไว้นะอย่าอย่าเพิ่งเอาออกนะเพาะไว้ก่อนแล้วใครก็ได้ช่วยไดให้อาจารย์หน่อยเดี๋ยวจะซอยแห้ง อาจารย์ก็ยังว่าเสียดายมาก
อ่ะได้สวยเลยได้ให้ฉันหน่อยเร็ว
รู้ว่าเนี่ยเนี่ยเขาไปต่อเนี่ยได้
อือหือได้สามพันสี่พันโอ้ยได้หลายเพียบ
งามๆเลย ใครบอกสามพันถ้าผมอย่างเงี้ยอาจารย์ต่อสมมติคนเดียวหัวเดียวนะอาจารย์บอกเลยเลยว่า อาจารย์เล่นเก้าพัน
ตายหนูออกจากร้านตรงนี้
โอ้โห
แปดพันเก้าพันเลย
ได้ก่อนนะคะอาจารย์พรม
อ่ะได้เลยได้เลย
ได้
น้ำก่อนไหมคะอาจารย์
ไม่ต้อง
ได้
อ่า ทีนี้น้องมีมีสิทธิ์อย่างเดียวและแสกข้างห้ามแสกกลาง
ข้างเหรอคะ
กลางไม่ได้แล้วนะผมสั้น
กลางทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะแต่งให้เป็นจะเป็นอีโมหรืออะไรก็ได้นะชอบแสกไหนอยากแสกไหน
แสงไหนสวยกว่า
ใส่ข้างสวยกว่า
แต่ถ้าบ๊อบบ๊อบไม่ได้แล้วล่ะบ๊อบจบ
ฝั่งไหนสวยกว่า
บ๊อบเทหมดสิทธิ์นะ
ใส่ข้างสวยกว่า
ฝั่งข้างไหนอะ <laughs> ข้างไหนอะ
ทางเนี้ย
อันนี้จะสวยกว่า
ข้างข้างนี้เหรอคะ
ทางนี้มามาทางนี้
เออใช่
เออเท่กว่าเยอะ
ฝั่งนี้เหมือนเหมือน
อ่า ดูถ่ายรอบหมุนหมุนโต๊ะถ่ายเลย
ไดต้อง ต้องพรมน้ำไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่
ไม่
เขินจัง
อาจารย์
เดี๋ยวเบอร์ตาเบอร์หน้าให้หนูด้วยนะ
ไม่ต้องเขินหรอก
อะไร
แบบเอาเอาค่าตา หนูพูดเล่น
อ๋อไม่ไม่ไม่จ่ายแค่เดือนเดียวเพราะว่าอีกเดือนนึงจ่ายเจ้าของไปแล้ว
<laughs> สวยมาก อ่าได้เลยค่ะ
จ่ายเจ้าของไปแล้ว เจ้าของหักไปแล้ว
ต้องพรมน้ำไหมคะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ
ไม่ต้องเนาะ
เปียกๆไปแห้งๆไปเลย
ถ้าอย่างนั้นก็บอก โทรต้องต้องให้เจ้าของมา
นั่นน่ะสิ
อันนี้ไม่ไว้ยาวแล้วนะ เชื่ออาจารย์ไหมล่ะ
ถ่ายไหมคะน้องฟานถ่ายให้พี่เขา
อะไร
ฮะ
ถ่ายด้านข้างแล้วก็ด้านหลังอะค่ะ
อุ้ยโทษที มันไกลเนาะ โทษทีนะจ๊ะ
ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ขอบคุณค่ะ
ตกลงเอาใส่ข้างนู้นใช่ไหมจ๊ะ เนาะ ระหว่าง เสร็จผมลง โอ่ง
ซอยสั้นเล่นโซน ใช่ไหมคะอาจารย์ใช่ไหม
อีโม
อ๋อเหรอคะ
อีโมคือผมอะไร การตัดซอยผมสั้นผสมผสานกับการตัดซอยผมยาวนะ ก็คือด้านนี้ก็เหมือนกับการนั่นแหละที่อาจารย์สอนนั่นแหละซอยสั้นเล่นจอนั่นแหละ นะ ซอยสั้นเล่นจอไล่ไป วีสิบด้านล่างได้ปัตเตอร์เลียน ขอคลิปหน่อย
จิ๊บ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 ตรงนี้ไม่มี
อุ
นี่กี่องศา
สี่สิบห้า
ผมเหมือนตรงฟ้าเลยเนี่ย ประเภทเดียวเลยตอนที่ยังไม่ได้ไปทำให้ช็อตนะ เหมือนกันเลยเจ้าทงได้ทอย
แข็งเหรอคะอาจารย์
เส้นใหญ่เส้นแข็ง ผมชี้ ทีนี้ในกรณีเราไม่ใช้คลิป เราใช้กรีดนะ น้ำฉีด บางครั้งถ้าจากผมยาวถ้าเราจะตัดปัตเตอร์เลียนด้านหลังถ้าปัตเตอร์เลียนมันผมยาวเกินเนี่ยหนึ่งถ้าใหม่ๆอาจจะวิเคราะห์ไม่ถูกคำนวณไม่ถูกสองคือผมมันไม่ไปให้ปัตเตอร์เลียนไม่กินแน่ถ้าผมยาวๆเพราะฉะนั้นเหมือนกับตัดให้สั้นสักหน่อยก่อนแล้วก็จากนั้นก็คือ ค่อยคำนวณเอาว่าเราต้องการแค่ไหนต้องฟาดเตรียมปัตเตอร์เลียน
เนี่ยเหรอคะอาจารย์
สนุกนะงานเนี้ย
ได้เลยค่ะอาจารย์
สวยสวยสวยไม่ต้องกลัว สวย
หนูคิดนานมากหนูจะไปตัดร้านไหนดี หนูแบบกลัวแบบเออตัดมาแล้วมันยากเกิน
ไม่หรอกหน้าตาน้องดีเป็นทุนอยู่แล้ว
หน้าตาดีอยู่แล้ว
หน้าตาดีเป็นทุน
มาเจอช่างดีๆ ฝีมือขั้นเทพอย่างอาจารย์สวยเลิศค่ะ
หนูแบบคิดนานมากไปร้านไหนไปร้านอาจารย์ดีกว่า <laughs> คิดว่าแบบไว้ใจได้
สุดท้ายอาจจะแบบได้ คือไม่เป็นไรหรอกกลัวแล้วแต่ skinhead อย่างนี้
ไม่ไหวยังไง skinhead ไปเลยค่ะ
skin โอ้ย พูดเล่น เขาเขากำหนดให้ตัดด้านบนอย่างนั้นเราก็เอาความยาวด้านล่างเนี่ยคือตัดขอบเชื่อมซะ ตัดขอบเชื่อมนะ แล้วก็หนุนให้นั่นด้านบนซะให้ slope เข้ากับด้านบนซะก็จบเรื่องเป็นอันเสร็จพิธี นะ นานๆจะเจอเคสอย่างนี้ทีนะขายผมเนี่ย อืม แต่ว่าอย่างเงี้ยคือคนเขาชอบรู้เปล่า ยิ่งรู้เจ้าของผมเอาผมใครมาใส่อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะไปหาไปหาที่ไหนรู้ไหมจ๊ะ
ที่ไหนอ่ะ
ชาวเขานะ
อ่าทำไมอ่ะ
ชาวเขาเขาจะเลี้ยงผมยาว แล้วเวลาเขาขายทีโอ้ยถึงก้น
อ๋อ
แต่ก็ยังว่าคือซื้อชาวเขาซื้อถูก
อืม เขาก็ไม่ค่อยรู้ด้วย
เขาไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่ถามว่าผมคนเราจริงเนี่ยอย่างเวลาคนซื้ออ่ะเขาซื้อผมแบบอ่าผมคนจริงต้องมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
โอเค นี่บอกว่าแต่ซื้อแบบคนไม่มีชีวิตแล้ว เขาเขาแบบบางบางคนตอบผมเขากลัวนะ
เออเนาะ
แบบเหมือนกับว่า ผมนี่ของใครว่า
เขาจะมาทวงผมคืนหรือเปล่า
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ลองทรงต่ำ
ใช่ ลองทรงต่ำเอามาผสมผสานกันอะไร
ผสมผสานกับ
ผมซอยสั้นด้านข้าง แล้วผมซอยยาวด้านอีกด้านข้างหนึ่งเกิดเป็นอีโม อีโมไม่ใช่อีโม อีโม ผมอะ จริงๆอะสำคัญมากคือการ ตัด ขอบให้คมแต่ถ้าสมมุติผมด้านบนยังสั้น มันมีโอกาสเลื่อนได้ก็คือต้องเลื่อนด้านล่างนะทดขึ้นไปหาด้านบน แนะนำเขานะไม่ใช่มาสอนแนะนำแนะนำเขา พวกนี้พวกเพิ่มเติม เขาว่าตกใจมันเห็น นี่คนนี้เนี่ยยิงอย่างรักเลยนะนี่เห็นผมอยู่แค่เนี้ย รักมาก อาจารย์จะให้แบบเป็นนางแบบให้อาจารย์ยังเขายังไม่เอาเลยโชว์ผมเขารักขนาดผมอยู่แค่นั้นน่ะแต่ผมน้องนี่สบายสบายเลย
คำแรกหนูไม่เสียดายเหรอ
นะให้มัน slope ขึ้นมา turn กลับข้างบน นี่กล้องจะจะเข้าหน้าเข้าหัวอาจารย์อยู่แล้วเนี่ยกล้อง
ขอโทษค่ะ
เห็นไหมทำทดขึ้นมาซะ บางคนเห็นผมตอนแรกที่ว่าพอตัดออกมาอุ้ยตายแล้วมันชอบตัดยังไงวะนึกออกไหมตอนแรกกระยุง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 ไปหมดอ่ะนี่แหละนะเป็นลักษณะนี้ นะ ตัดผมอย่าไปกลัว เพียงแต่เราให้รู้จริง รู้ค่าให้ออก สวยยัง นะ เริ่มเชื่อมนะ นะ
สวยเลยอ่ะโหเชีย
อ่า นี่ทำไง
ปากขึ้นปื๊ด
นะ อ่า ยังไม่ยังไม่แมทอ่ะเอาให้มันแมทกันซะก็เหมือนกัน ต่างเลยก็เหมือนกันอย่างนี้ แต่ใช้แบตเตอรี่กับหวีแทนซะ
นี่ลูกซอยผมเองเหรอคะ
ง่าย นี่ออกไหม ไม่
ค่ะ
ลูกซอยผมเองใช่ไหม
อ่าดูดูมาดูจอนสวย
ใช่ค่ะ แล้วก็ ไปเพิ่มให้มันคล้ายๆทำทรงหัวค่ะแต่ว่าเป็นการแฉกแต่ว่าไม่ต้อง
ๆวิธีการทำจอนให้สวย ปลายกรรไกรเล่น
รีด
<laughs> ตรงนี้นะคะ
ชิดติดขอบเลย
ชอบเซอร์แถวด้านบนเนี้ย
อืม จอนให้สวยต้อง
แต่ว่าพระอาจารย์อยากให้อาจารย์แยกทาง
slope มา
เพราะว่ามัน
นะ
สิ
นี่
ต้องไปตัดออก
แต่ถ้าเราทำสร้างจอนแล้วเราต้องทำไง
เร็ว
พอดีทำแล้วหัวร้อน
เราต้องสร้างรูปร่างเมื่อเราสร้างรูปร่างจอนใหม่เราก็ต้อง slope ใหม่เหมือนกัน
หนูอยากให้มันสั้นแบบขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะแม่
จะ slope ด้วยแบตเตอรี่ก็ได้
ใจเย็นๆนะไม่ได้
จะ slope ด้วยกรรไกรก็ได้
มันร้อนมากเลยค่ะที่ผ่านมาบางทีเป็นไข้
เลยเลยตัดเองเลย
นะ
สวยมาก
ใช้ปลา
ตัดไหมล่ะ
<laughs> มันไม่เข้ากันหน้าบานๆสิ
ให้อาจารย์ช่วยเพราะ
โอ้โหใครบอก
อาจารย์
ข้างหลังมันเรามองไม่เห็น
ไม่เข้า ใบหน้าสวยขนาดนั้นหนวดเฟิ้มแต่ทรงนี้สวยมากเลยแหละบอกให้
จะเล่นครีมมันมีสนิม
อาจารย์
มีสนิมปุ๊บเนี่ยมันโดนโดนอะไรมันไม่ได้นะ
ถ่าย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 ไหม
เข้ากับหน้าเลย
ติดหน้าอยู่แล้วล่ะ อ่า นี่ลองในลักษณะใช้หวีกับกรรไกรก็ใช้อย่างนี้นะ โยกเนี่ยคือการยกองศาแบบเมื่อกี้แหละแต่เราพลิกแพลงใช้ตรงนี้แทนอะไรที่เกินตาตัดออก พลิกง่ายๆทำง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก ตัดออก เขียนยัง ยกตรงนี้สักนิดนึง ดีไหม เลาะหูเก็บรายละเอียด นะจากนั้น ทำไงตรงนี้ปล่อยมันปล่อยปล่อยไปก่อนปล่อยผมนะ ไม่ต้องไปสนใจเรามาเล่น เดี๋ยวเราจะต้องเชื่อมขึ้นด้านบน
อืม
ทีนี้เรามาดูดิว่าเราจะออกแบบด้านข้างด้านหน้าให้เขาอย่างไง เนี่ยมาดูด้านหลังถ่ายถ่ายถ่ายตรงนี้ไหมถ่ายตรงนี้ไหม
พี่พร
อืม
นะ
วิไอ้กล้องมันเต็มเต็มแล้วอ่ะ
เมมเต็มเหรอโอเคเดี๋ยวไม่รู้มันจะถ่ายไปให้ได้เปล่านะมันจะส่งไปให้ได้เปล่า
อืม
นะ
ถ้าไฟล์ใหญ่เกินไป
ทีนี้ ด้านหน้าเราจะทำยังไงกันด้านหน้าล่ะ นี่ไง อีโม อีโมนะไม่ใช่อีโม
อันนี้ไม่ไม่เอาลงฝั่งนี้อีกเหรอคะ
อันไหน
ตัดอันเนี้ยอันเนี้ยคือมันมันแสกตั้งแต่ข้างหัวถึงตรงนี้ใช่ปะ
เดี๋ยวยังต้องประกอบทรงกันนะยังไม่ได้ประกอบทรงจะมีประกอบทรงด้านบนส่วนด้านข้างนี้ทำไง
อ๋อ
นี่ไง
น้ำตาลจะกินกี่นะลูกนะ
ถ้าให้สวยมันต้องมันต้องให้ให้มันสมสัมพันธ์ นะ คือความยาวด้านหน้าต้องออกบ้างแต่ก็คือยาวผมข้างนะ
อย่ากินเยอะนะหนูกลัวไอนะลูกนะ
ถ้าสีมานี่สวยเลยนะเนี่ย
กินประมาณลูก
เดี๋ยว
ทำสี
อาจารย์
หนูยังไม่มีตังค์ทำสี
อาจารย์อาจารย์ว่านิวลุกเลยนะเวลาไปหาเพื่อนนี่ลองลองไปซาวเสียงดูดิจากผมยาว
โอ้โหเท่มาก
ขายผมเรียบร้อยแล้วตัดสั้นทำเป็นไงบ้าง
เอาเงินที่ขายผมไปทำสี
ตาม
เดี๋ยวพ้นเดือนนี้ไปก่อน
อะไรที่เลยมาในในขอบเขตตัดออกให้หมด ความเป็นไปได้จบกลางคอ
เห็นไหมกระโต๊ะเก้าอี้นะ
โอ้ นะเดี๋ยวต้องยกอีกทีนึง
อุ้ยสาวมั่นไปเลยล่ะ
ยังไม่เสร็จเลย
น่ารักนะหน้าเขาเหมาะ
ค่ะหน้าเขา
แล้วสบายแล้วเขาลำบากมานานเพราะว่าผมนี่มีส่วนต้องสระทุกวันมาตลอดแล้วเหนื่อยอะ
ใช่ใช่ตอนน้ำท่วมอ่ะ
สบายแล้วลูกแล้วน่ารักมากเลย
รู้ไหมว่าตอนแรกอาจารย์คิดว่าน้องจะเอาไปบริจาคนะเนี่ย
ทีแรกหนูก็ว่าจะบริจาคแหละแต่ว่า
ผอม สวยมากเลยเนี่ยทรงเนี้ย
เอาตังค์ดีกว่า
แสดงว่าแสดงว่ามีคน
แต่ว่าหนูต้องใช้เงินสิ้นเดือนนี้ไง
โอ้โอ้
แสดงว่ามีคน
ไม่อยากขอแม่
เปลี่ยนทรงใหม่บางทีลูก
แสดงว่ามีคนจองนะ
ไม่จริง
แม่หนูหนูเพิ่ง
จองผมน้องแล้วล่ะ
ไม่
ไว้เองแม่
หน้าโอน่ะสวยคมเหมือนเขาอะแต่ว่ามันทรงผมมันนั่นไปหน่อย
มา
เดี๋ยวไม่ดีอาจจะเป็นเด็กมหาลัยด้วยก็ได้
เปลี่ยนไปเลยลูกเป็นช่างอะ
ที่ต่อผม
เป็นเอียงเป็นบ๊อบเป็นอะไรไปเลย
เขาอาจจะจองมาแล้ว
หนูหนูก็อยากจะไอ้นี่อยู่
ใช่ ไม่ค่ะอาจารย์เปลี่ยนไปเลยลูกเราเป็นช่างไม่ต้องกลัวหรอกลูกทรงไหนก็คือแฟชั่นเราเป็นช่างอะ ได้หลายๆอย่างอะเปลี่ยนเถอะ ยิ่งมีสีสันยิ่งดีลูกเราเป็นช่างอะใครเขาเห็นเขาจะได้เออว่าเอาแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาน่ารักเหมาะมาก
ได้ละสบายหัวหนูละ
หน้าเขา แล้วสบายด้วยรักษาง่ายอีกด้วย
น้องมีรูปตอนถ่ายด้านหน้าไว้ปะ
ถ่ายด้านหน้าตอนไหนคะ
ถ่ายด้านหน้าก่อนตัด
ถ่ายค่ะตอนที่หนูมัดจุกอะ
อ๋อถ่ายไปแล้วใช่ไหม
กินดีๆ
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ถ่ายตอนซอยผม
มันไม่ยอมกินข้าวเจ้า
ถ่ายตอนมัด
เนี่ยเมื่อวานเมื่อวานไม่กินโจ๊กก็ไม่กินแม่ข้าวเหนียวจิ้มน้ำปลาอยู่ไม่รู้จะทำไง
สวยมาก
แต่ไม่ให้กินของเย็นหมอห้ามเด็ดเลยของเย็นกับของหวานเนี่ยหมอบอกว่า
การสร้างด้านหน้าอีโมทำให้รับใบหน้าและให้หน้าคมขึ้น อีโมเนี่ย
ถ้าจะเอ็กซเรย์ก็ไปโรงพยาบาล
จริงๆมันต้องถึง ถ้าอีโมตัดไม่ถึงทรงอ่ะดู นะ
เขินนะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
สวยค่ะ
แป๊บนึง
ถ้าไอก็ขึ้นนะลูกนะ
เนี่ยด้านหน้าของอีโม
มัน
โอเควนข้าง สวยยัง สวยนะพอละแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย ยังไม่สวยเหรอ
ยังไม่ได้ใด
เอาข้างๆลงไปฝั่งนี้อีกได้ไหมคะ
ไหนอย่าอย่าอย่าอีโมต้องปัดจ้ะ
ว่ามันต้องปัดมาข้าง
อีโมอย่าแสกนะ
อืม
ถ้าแสกนี่มันไม่ใช่แนวทรงผมสไตล์อีโมนะ
ไม่อยากไปมีใครให้หมอฉีดยา
ๆกลัวมันบังหน้าตอนเรียนอะ
ติดกิ๊บ
เรา เราสามารถทำยังไงก็ได้
เนาะไปกลัวหมอฉีดยาให้หนูแม่กลัวเนาะ หนูต้องไม่กินเย็นจะได้ไม่ต้อง
โอ้โหเพลินเลยนะเนี่ย ถ่ายเพลินเลย ห้ามเผยแพร่นะ
จ้ะ
ถ้าจะเผยแพร่เดี๋ยวอาจารย์เผยแพร่ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาข้างหน้ามาทบข้างหลังซะ ผมนี่เรียกว่าผมอะไรผมสั้นหรือผมมีเดียม
น้ำปลามีจริงใช่ไหมลูกเอ้ย
ผม สั้น
อืม
ผมสั้นหรือผมมีเดียม
ผมสั้นค่ะ
โอ้เงียบเลยผมสั้นหรือผมมีเดียม
ผมเลี่ยมค่ะ
สั้น
สั้นนะคะ
นี่แล้วอาจารย์ยกเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบไม่ใช่ยกเก้าสิบเก้าสิบสี่ห้า
เหรอ
นึกออกป่ะ
ไม่ไม่ไม่ ค่อยกินแค่นี้ กินข้าวเหนียวจะได้มีอยู่ในกระเพาะบ้างหนูไม่กินอะไรเลย เอาเหนียวจะมีลูก
เก้าสิบเก้าสิบ
แนะนำกันมานะจ๊ะใครชอบแฟชั่น มอยังไม่ค่อยจะรู้จักร้านอาจารย์เลย จริงๆอยู่มาตั้งนานนะ
เพื่อนๆเห็นโอ้ยเปลี่ยนไปเลยน่ารักเลย
ทำสีนิดนึงนี่
โอ้
แจ่มเลย
ทำไมตอนนี้ไม่แจ่มเหรอ
ไม่ไม่มันจะแจ่มกว่าเดิมค่ะ
ทำตัด
สวยกว่าเดิม
ไม่มีตังค์ แต่รอก่อนต้องเดือนหน้าหน้าหน้า
กิน เคี้ยวหน่อย
ใช่
เออเออ เคี้ยว แกบอกเลย ทำให้ไหนไหน
นี่ไม่ค่อยแรงนะ ถ้าแรงจะมีทรงนะแรงนี่เปลี่ยนเลยนะ
เปิดหูเลยให้เปิดข้างเลย
ใช่ อย่าไปเรียกกระแทกข้างนะ
กระแทกข้าง
ตกใจหมดลูกค้ามาบอกกระแทกข้างอาจารย์งงมากเลยกระแทกข้างอะไรวะ
กระแทกข้าง
undercut ก็ undercut บอกกระแทกข้างเล่นซะไม่รู้ศัพท์ไหน
กระแทกข้าง
อืม เล่นแล้วเสียเสียเลย
กินดีๆ
อ่าตรงไหนที่ยังไม่คมเราก็เก็บรายละเอียดซะ
เมื่อกี้ขึ้นไป
นะ เก็บรายละเอียดขึ้นมา
น้อง นู่นอยู่ในห้อง การอาบน้ำเหรอ
ลูกค้าเข้า
ทำอะไรคะ
อ๋อมาด้วยกัน
อ๋อ
อ๋อ
เป็นไงบ้างน้อง
<laughs>
เอ้ยนี่เคยมาตัดไหมไม่เคยครับไม่เคยเนาะขายาวมาก
สวยมาก เท่เลยอ่ะ
เท่มากเลย ถึงเขา
เหมือนสาวแบงค์เลย
บอกให้หาเวลามาเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดวินเทจเท่ๆให้
น่ารักอ่ะ
บอกไปแนะนำเขาดูตัวเองรองเท้าแตะต่างหาก
อยู่ที่ความสามารถ
แหมอยากได้อะสิ
ฮะ ชอบแบบอ่าเฉพาะข้างหลังแบบเนี้ยมากกว่า
เออเขาชอบไหนหนูชอบแบบนี้ใช่ไหมแน่นอน
อ่ะทีนี้โอเคยัง
เอาไปตัดเองเลยน่ะดูสิเดี๋ยวให้อาจารย์เรื่องว่างๆมาตัดให้
สวยมาก
ร้อน
รอตะแหว่งตะเว้าเลย
อ่ะ
ตัดไม่เห็น
มาดูทุยพอยังอ่ะเอาโทรศัพท์ให้น้องเขาถ่ายได้นะตอนนี้ ถ่ายข้างๆให้ว่าทุยพอยัง
สวย
ให้น้องเขาถ่าย
แต่มัน
ต่อไปจะเก็บทรงเก็บรายละเอียด อาจารย์ก็เดินเหมือนคนเมาเลยเว้ย
อืม
ถ่ายด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง
สวยเนาะแต่ คมเลยก็ดาราเลยข้าง
อืม
สวยมาก
ๆหน้าเขาคมสวย ดี ไม่ชอบ
<laughs> เอาใหม่อาจารย์เอาใหม่
ไม่ต้องนะเร็วๆเดี๋ยวจะต่อเขารอนานแล้ว
<laughs> อาจารย์
ค่ะ
มีเรียนหรือเปล่าวันนี้น้องอ่ะ
ว่ามีทีห้าโมงเลยค่ะ
ฮะ
มีห้าโมงเย็น
โอ้
ก็คงงงทำไมเมื่อเช้ามาอีกทรงตอนเย็นมาอีกทรง
เราให้เฟี้ยงซาวซาวเสียงโชว์ อย่างนี้ผมเขาหนามาก
กินหมดห่อก็เก่งนะลูกนะ
มันจำเป็นที่จะต้องตัดเยอะก็ต้องตัดเยอะอย่าไปกลัวอย่าไปกังวลว่าอุ๊ยตัดเยอะสับเยอะไปจะเป็นอะไรไหม
มาทางนี้ลูกเขาจะได้เดินถนัดลูกก็เดี๋ยวหายาก ทางนี้ลูก
<laughs> อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกรรไกรอ่ะ <laughs> จะโชว์กรรไกรที่คอก็ไม่บอก
หนูสูงอย่างนี้ก็ได้นะ
มีเจ็บเลยนะ
ค่ะ
โอ้ทำดีๆลูก กินดีๆลูก กินน้ำอุ่นก่อนลูก กินก่อนนะกินก่อนเดี๋ยวได้ไอ
ไก่ไม่คมนะจ๊ะเจ็บนิดนึงนะ
จิ้มน้ำปลาเลย แม่บางทีกินแบบนี้เป็นหมูเลย
โอ้พริ้วอ่ะ
กินหนังเจี๊ยบอะลูก เดี๋ยวเพื่อนล้อ ตั้งใจดีอย่าเล่น กินน้ำปลาฟุ้งไปทั่วเลยน้องก็กินข้าวเหนียวจิ้มน้ำปลา
เอาอีกแล้วไม่อยากให้กินน้ำปลาสนะ
ลูกเอ้ยไม่รู้จะทำไงอ่ะเขากินอะไรไม่ได้เขาก็กินแบบนี้ นิดเดียวแต่มันมีกลิ่นนะน้ำปลาใช่ไหมลูก หมู
ในโคราชกินหมู
กินไม่ได้เลยไอ นั่งดีๆ
เดี๋ยวอาจารย์ ปกติแล้วอาจารย์ตัดสามนาทีห้านาทีนะแต่ว่า อาจารย์อธิบายให้เขา ฟังหน่อยนึงนานนะ นะก็เลยนานนิดนึง
อืม
พวกเปลี่ยน
ตะลึง
เปลี่ยน character เขาเขาเขาอยากรู้มากเขาแบบเหมือนกับ เหมือนกับได้ศึกษา
เดี๋ยวช่วยทำตัว
ได้อะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้ การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็เลยอยากรู้
อืม
ยังมาเอาผมเขาไปหน่อยดิเกะกะจัง
เอาไปว่าเกะกะอีก
มันเกะกะ
เห็นไหมกินน้ำปลาเข้าไปหน่อย ดีไม่ดีอาจจะเป็นน้ำปลาเกลือพวกเค็มอ่ะของเค็มเพราะเขากิน
เอาลูกมาเอาลูกมาอ่ะอ่ะ
ตลอด
อ่ะอ่ะกินน้ำเข้าไปลูกน้ำอุ่นจะได้ไม่ไอนะ กินหรือยังลูก จ้า จ้า ฮัลโหล โอ้ขอบใจมากลูกขอบใจ จ้าจ้าขอบใจ เนี่ยก็เพิ่งจะมีตัดเนี่ยอืม อืม อิมยังไม่ให้ไปลูกเพราะไอเพราะเมื่อคืนนี้ไปหาหมอไปพ่นยาอีก พ่นพ่นยาแล้วก็ดีขึ้นแต่ว่า เขาไม่ยอมกินอะไรโจ๊กก็พยายามป้อนให้กินนมจืดหมอไม่ให้กินหวานแล้วก็ไม่ให้กินเย็นต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยอะเพราะว่าเขาไอแห้ง เมื่อคืนไปพ่นยากลับมา เมื่อวันก่อนห้าหกร้อยค่ายาก็หมอบอกให้กินยาอันนี้ไปก่อนให้เสมหะ ถ้าจะเอ็กซเรย์ต้องไปโรงพยาบาล
อันนี้อันนี้อันนี้แถมให้
แม่ก็เลยตอนนี้หมอบอกว่าให้กินยาก่อนกินยาหมอก่อน เขากินข้าวเหนียวอะไม่ยอมกินอย่างอื่นโจ๊กก็ไม่กินกินข้าวเหนียวจิ้มน้ำปลาโอ้ จากจากนี่ไงจากลูกพยายามแล้วก็นมก็ให้กินนมจืดเขาไม่กิน
อืม อันนี้เชื่อมเหรอคะอาจารย์
ใช่
ยาที่อย่าเล่นอย่างนี้ที่ลูกเอามาตรงนี้
เชื่อมทรง
เออพยายามส่งมาก็จะ
เท่มากเลย
ดูแลให้ให้หมอ
เซ็ตนิดนึงนี่อู้สวยเลยอ่ะ
ขี้เกียจ <laughs> ตีอยู่นี่ขี้เกียจเอาแบบตื่นแล้วไปเรียนได้
เดี๋ยวแม่เช็ดเองแม่เช็ด
อันนี้อันนี้
เลยอะค่ะ
เองเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวกำลังคุยอยู่
อันนี้คือหมายถึงว่าถ้าน้องเบื่อเบื่อทรงนี้มันก็ได้อีกนะให้แรงขึ้นกว่านี้ได้เอาด้านข้างเนี่ยเอาไว้มานะเดี๋ยวจะจะ
ถ้าเซ็ตนี่มันจะเป็น
มามา
แต่งแต่งเปลี่ยนแปลงด้านข้างเป็นอีกแบบหนึ่งให้
มาอย่าอย่าเอาข้างนี้มาเช็ดลูกข้างนี้มันเช็ดปากหนูอย่างเดียว
น้ำน้ำหอมอ๋อจ้ะ
อาจารย์ตัดให้หนูด้วย วันเนี้ย
อะไร
ตัดผม
เอาทรงนี้อะ
พี่พร
ไม่ไม่ไม่เอาตรงนี้อาจจะให้อาจารย์ออกแบบให้
สี่ร้อย
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกลับบ้านละ
อาจารย์
ไม่เป็นไร
ลูกลูกศิษย์กันเอง
รู้สึกกันเอง
เออลูกศิษย์กันเองก็ได้
รู้สึกกันเอง
ไม่ไม่เอาสี่ร้อยขอห้าร้อย
<laughs> อาจารย์
ลูกค้าคิดสี่ร้อยลูกศิษย์คิดห้าร้อย
ลูกศิษย์สิสมควรจะครึ่งราคาอาจารย์มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ่ะกินอิ่มหรือยังอิ่มจะได้ไปเก็บอ่ะอิ่มแล้วกินน้ำอุ่นก่อนเลยไป
โอเคนะได้เลย
อย่างนี้หนูตื่นนอนไปเรียนได้เลย
ไม่เป็นไร
อิ่มแล้วใช่ไหม
ตื่นนอนยังเรียนไม่ได้หรอกจ้ะน้องต้องสระผมก่อน สระผมเสร็จปุ๊บเป่าผมมาข้างนึงก็ได้หรือไม่ต้องเป่าก็ได้แต่หวีให้มันเข้าทรงอ่ะเพราะผมน้องตรงไม่มีปัญหาหรอก
เอาอีกไหม เอาอีกไหม มา
นะแต่ถ้าหมายถึงว่าถ้าน้องตื่นเสร็จน้องไปเรียนเลยฟูแน่หัว
เอาลูกก่อน
แล้วผมเป็นแข็งด้วย
โอเค